ดีค่ะอ้อมนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะอ้อมจะพาไปกินร้านลับๆ ในซอยลึกๆนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะว่า จะเป็นยังไงจะลับแค่ไหนพีคตั้งแต่ทางเข้าหรือเปล่า ไปดูกันเลยค่ะ
เดี๋ยวจะถามว่าลับยังไง ไปดูทางเข้ากัน เข้ามาภายในร้านก็จะเจอต้นไม้ต้อนรับสีเขียวสบายตาแบบนี้เลยค่ะท้องฟ้าก็เหมือนจะเป็นใจดูสดใสมากเลยค่ะ
ค่ะ
จะบอกว่าสวยตั้งแต่เดินเข้าร้านเลยนะคะเนี่ย ไปเดี๋ยวเราไปสั่งอาหารแล้วไปดูข้างในกันดีกว่า และนี่ก็เป็นเมนูของทางร้านค่ะ พิซซ่าเนี่ยราคาเริ่มต้น 99 บาท ของทานเล่นก็มีนะ ไก่นิวออร์ลีนอร่อยมากเลย พิซซ่ามีไซส์ M และไซส์ L ให้เลือกทั้งหมด
มี
20 หน้าส่วนใครอยากจะเพิ่มท็อปปิ้งเนี่ยเพิ่มรายการละ
หน้า
15 บาทส่วนเครื่องดื่มเนี่ยก็มีให้เลือกทั้งชากาแฟและน้ำอัดลมค่ะ
ส่วน
อ๋อ มีเบียร์ด้วยไปเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศภายในร้านกันดีกว่าค่ะ เมนูยังไม่หมดแค่ในร้านค่ะ เดินออกมาก็ยังเจอเมนูอีกโอ้
โห
มีสเต็กด้วย และในส่วนตรงนี้ก็จะเป็นทางด้านหน้าร้านนะคะ เลี้ยวรถเข้ามาก็จะเจอแบบนี้เลย ส่วนด้านนี้จะเป็นทางไปห้องน้ำค่ะ ใครที่เข้าห้องน้ำบ่อยๆและขี้เกียจเดินเนี่ย แนะนำให้มานั่งตรงนี้เลยนะคะ ไม่ว่าคุณจะเลือกนั่งตรงไหนภายในร้านคุณก็จะเจอกับต้นไม้สีเขียวแบบนี้ มีความธรรมชาติแบบมินิมอลสุดๆ
ว้าว ตรงนู้นนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นร้านด้านนอกนะคะ หน้าร้านสำหรับคนที่มาทานเนี่ยเขาจะมีด้านนอกแล้วก็ด้านในจะเป็นห้องแอร์นะคะ สามารถเลือกนั่งได้ตามสบายเลย ตรงนี้ก็มาถ่ายรูปแบบชิคๆอุ้ย <laughs> จากไป มาถ่ายรูปแบบชิคๆสวยๆได้ เราก็สั่งอาหารไปแล้วนะคะ แล้วก็ออกมาเดินเล่นถ่ายรูประหว่างรออาหารนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเข้าไปนั่งข้างในแล้ว เย็นๆไป ตรงนี้ก็มีมุมอีกนะคะ นั่งตรงนี้ก็ได้ แกจะเข้าไปในร้านเขาต้องถอดรองเท้าด้วยนะ แล้วเขาก็จะมีรองเท้าให้ใส่ด้วยน่ารักมากเลย ชิมแบบไม่ใส่ซอสก่อนนะคะว่าอร่อยไหม
ดีไหม
ดี อร่อยเลย อร่อยเลย ต้องมาลองนะ จริงไม่ได้อวยนะ อร่อยจริงแล้วคือแบบ ธรรมชาติมากถึงในร้านจะมีเราแค่คนเดียวตอนนี้เขาก็เปิดแอร์ให้อ่ะ โอ้ ดีมาก เดี๋ยวชิมไก่อ่ะ
ระวังร้อนนะคะ
อร่อยอ่ะ ตากล้องน้ำลายไหลละไก่นิวออร์ลีน
ยั่วมาก
ร้อน
แกล้งปะเนี่ย
อร่อย อร่อย
แกงยั่วปะเนี่ย
ไปกินก่อนนะ เดี๋ยวจะไม่เชื่อว่าอร่อยหรือเปล่า โม้หรือเปล่าว่าอร่อย อร่อยไหมคะ
หอมมากหอมชีส
เออเนาะ อร่อยเนาะ ไก่ก็คือแบบ กรอบนอกนุ่มใน ไม่ใช่นุ่มไหนอะนุ่มใน เออกรอบนอกนุ่มในจริงแล้วคือ รสชาติก็คือกลมกล่อมอร่อยนะคะ แล้วข้างในก็คือไก่คือสุกหมดเลยนะ นุ่มในบางร้านอะมันจะไก่แดงแบบไก่ไม่สุก ขนมปังของพิซซ่าเนี่ย ถ้าไม่อยากพลาดพิงเนาะ ก็คืออร่อยกว่าหลายๆร้านที่เคยกินมาเลยนะคะ แป้งของเขาเนี่ยขอบอะจะเป็นขอบที่กรอบนะคะ ไม่ใช่ขอบหนา พิซซ่าหนาๆส่วนใหญ่จะเป็นขอบไม่กรอบอะขอบแบบขอบแข็งขอบเหนียวอะแต่อันนี้มีความกรอบแล้วคือแบบกินได้หมดอะไม่ทิ้งขอบเลยจ้า นี่ก็กินเสร็จแล้วนะคะกำลังจะกลับบ้านแล้วนะคะ ซึ่งบ้านเราอยู่ไกลมาก แค่ตรงนี้เองนะคะ เดินมาก็ถึงนะคะ ร้านนี้นะคะชื่อว่าร้านบ้านยูโนคาเฟ่นะคะ เป็นร้านลับๆในซอยลึกๆนะคะ แล้วก็สามารถเข้าได้หลายเส้นทางเลยนะคะ ไม่ว่าจะอ่อนนุช66นะคะ อ่อนนุช70ศรีนครินทร์45 เฉลิมพระเกียรติตัดใหม่นะคะถนนพัฒนาการตัดใหม่
พัฒนาการตัดใหม่
นั่นแหละ เข้าได้หลายทางมาก ถ้าเกิดปักหมุดมาทางไหนก็เลือกดีๆนะ อาจจะไปเจอทางพีคๆก็ได้นะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องเล็กๆด้วยนะคะ